ว้ายเห็ดอีหยังเนาะบ้านป้าเอ็มเอ้ยมาเบิ่งให้อีกเด้อข่อยอยากกินมันงามเป็นตาแซ่บอีหลีได้บ้านอันนี้ปีนี้ข่อยเฮาก็เห็นเด้อข่อยบ้านเนี่ยเคยเห็น นี่แหม่ นี่ตรงนี้เนาะข้างเทิงมันสิเป็นจังซี่เนาะนี่จังซี่เห็นบ่ อืม เห็ดอีหยังอีกนี่ เดี๋ยวข้างล่างมันสิเป็นอันข้างล่างมันสิเป็นกลีบดอกปลาเอ็ม นี่ หนามุมๆเนี่ยนี่ มันเป็นตะแสบนะบ่เป็นหยังดอกข่อยอุ้ยกำลังเกิดหลายซ้ำมันกินได้บ่นอ โอ้ยสิได้ไปหาปลาเอ็มก่อน ขอแรงเพิ่นอีกก่อน เพิ่นมาบอกตลอดได้พี่น้องอันป้าเอ็มกับคุณทายาดีดีตัวผู้เพิ่นมาอยู่ก่อนเนาะแล้วกับเพิ่นมีความรู้เรื่องเห็ดนะเพิ่นก็มาบอกเฮาเด้เห็ดได้กินได้บ่ได้นี่เห็นบ่พี่น้องแล้วนี่ เดี๋ยวขอสิให้เบิ่ง ข้างล่างมันจะเป็นอย่างนี้เอ้ยมันเป็นดอกคือจัง เป็นกาบนะพี่น้องคล้ายๆคือเห็ดนางรมเฮานี่แหละแต่ว่า มันจะเป็นเห็ดอีหยังนะแม่นี่เป็นกาบเป็นเป็นใบธรรมดานี่แหละบ่แข็งเด้นั่นน่ะจังสิไปเอ็มเบิ่งให้แน่นี่ นี่เห็นบ่นี่นี่ เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ดอก ข้างล่างอ้าวเฮียสำเห็นบ่ล่ะ เอาว่าสิเหยียบไข่เราบ่หยิบสิปาก มันเห็ดหยังนอแบบว่ามันกำลังขึ้นหลายก็สิอยากฮู้เพราะว่าเทื่อมันกินได้หนนะ เพราะว่ามันกำลังเกิดขึ้นเยอะอะนะ เออเรื่องของเรื่องเนาะเราก็อยากรู้เผื่อมันจะกินได้ มันเป็นตาแสบอยู่เด้ อืมลักษณะมันนี่มันสิคืออัน ข้างล่างมันเหมือนเห็ดนางรมเลยแต่ว่าด้านหน้ามันจะเป็นรอยรอยดำแบบว่ารอยดำคือสนิมนี่นะแต่ว่าอ่อนอ่อนเพิ่งจะเกิดเด้อพี่น้อง เพิ่งจะเกิดได้วันวันหนึ่งนี่แหละสองวันนี่แหละฉันเพิ่งเห็นเพราะว่าฉันไม่ได้เข้าป่าสองวัน เพราะว่าปกติฉันเดินมาตรงนี้อยู่นะ อืมเดี๋ยวต้องถามป้าเอ็มซะแล้วบอกนะเด้อป้าเอ็มเอ้ยมาบอกสี่แจงคนนี้อ่ะเบิ้งคักๆเบิ้งคักๆนี่มันจะเข้าไปในนี่เห็นบ่นี่มันจะแง่เข้าไป นี่เห็นบ่มันอ่อนๆอยู่นี่ไม่เห็นบ่อะไรมันนั่นน่ะ มันอีหยังนอนอ่ะเบิ้งหนามันคักๆป้าเอ็มนี่ นี่หนามันจะเป็นจังซี่ นี่หนามัน หนาเป็นสีน้ำตาล เพราะว่ามันสิเกิดหลายกำลังเกิดหลายขอยอยากให้มันกินได้สิเด้ ถ้ากินได้นี่สิตบเมื่อเซล เฮโลโฮลังกาอยู่โสลังกาอยู่นี่เห็นบ่นี่กำลังเกิดขึ้นแล้วเป็นแพร่ขึ้นไปเห็นบ่ อืมมันเห็นอีหยัง เบิ่งสังเกตข้างล่างมันเด้อป้าเอ็มมันเป็นเป็นคือเห็ดนางรมนี่ ข้อยอยากกินนะข้อยบ่เป็นหยังนะข้อยอยากกินเขา อืม อืม เห็ดอะไรวะ อุ้ยมันกำลังหลายเด้กำลังสิออกหลายเขาก็อยากได้บาทนี่เห็นบ่เห็นบ่ นั่นแบบมันสิตุ่มตะเปาะตะแปะขึ้นน้ำได้พี่น้อง เออมันสิเป็นแพร่ขึ้นได้บาท ข้อยก็อยากได้เนาะ ว่ากินได้นะแม่ ปกติข้อยก็นึกว่ามันสิเป็นแผ่นคือพวกเห็ดลิ้นจือเห็ดอิหยังหั่นเนาะ บ่แม่นมันเป็นคือข้างล่างมันมันเป็นเหมือนเห็ดนางรมน่ะแหม เป็นเส้นเป็นเส้นน่ะนะพี่น้องข้อยก็อยากอยู่เด้ อืมแต่ข้างหน้ามันเหมือนเห็ด เหมือนเห็นรอยเปื้อนรอยเปื้อนแต่ว่ามันบ่แม่นเด้อมันเป็นดอกหั่นน่ะ อืม เดี๋ยวสิถ่าให้คนหูเขาเขามาเบิ่งเดี๋ยวคุณทายา เที่มันผ่านตาเพิ่นเพิ่นก็สิมาบอกอยู่ กินได้เด้อเห็ดเห็ดนั่นเห็ดนี่เขาบอกได้ดีตัว ช่องคุณทายาคนรักเห็ดกับไอ้ช่องป้าเอม ป้าเอมไอ้ ป้าเอม อันป้าเอมเก็บเห็ดพิมพ์โลด พิมพ์ว่าป้าเอ็มเก็บเห็ดอเมริกาว่าซั่น ขึ้นเลี้ยงเลี้ยงอ้อยหุยดอกช่องแล้วน่ะ เป็นคนพูดจาไพเราะเพราะพริ้งคนสวย ป้าเอ็มนะ ใจดีด้วย แกสิเฮ็ดหา คลิปแนะนำเห็ดโน่นนี่นั่น ต่างๆได้ความรู้เยอะมาก สำหรับคนที่มาอยู่ใหม่หรือ ยังไม่รู้เห็ดก็เข้าไปติดตามช่องเขาได้นะเขาให้ความรู้ดีดี โอ้ยต้นไม้มัน ต้นไม้มันหักลงติ พุ่นน่ะพี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่เขาบอกว่า เดี๋ยวพายุจะเข้าเด้ออีก ครึ่งชั่วโมงคอยนี่ก็สิฟ้าวแบบแล่นบักหันเอาโลดนะ สิฟ้าวแล่นเลยเด้นี่ สิฟ้าวแล่นหันหันเอา ว่าอันสิมีอัน พายุมีเสียงฟ้าฮ้องนำว่าสั่น คอยสิฟ้าวย่างได้ป่าน ฟ้าวย่างฟ้าวแล่นเออชื่นใจแล้วล่ะ ได้ย่างเลาะป่า อืมพุ่นหมามันฮ้องแล้ว มันได้ยินเสียงฟ้าเสียงหยังมัน มันกลัว มันก็ร้องอ่ะเนาะเราก็จะเข้าบ้านแล้วล่ะ คอยก็เล่งเลยเด้นี่ เล่งจำอ้าวเข้าบ้านแล้ว อืม ย่างให้มันอ้อมก่อนมันว่าอ้อม ย่างอ้อมโพ้นก่อนหรือว่าสิกลับไปหมองเก่าบ่วะ หมองนี้มันบ่มีเห็ดมันหก คอยก็สิกลับไปห้องเก่าดอก หมองนี้น่าเนาะใส่สาดคักบ่มีเห็ดนี่ ไปก็ยัง อีหยัง อีหยังขาวๆนี่ โอ้ยดอกอีหยัง เห็ดอีหยัง เห็ดอีหยังล่ะ โอ้มันเป็นห้อยเห็ดนางรมตัวนี่เดี๋ยวมือหลังสิมา มองนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ย่างลงข่อยได้บาด นี่พี่น้องละมองโน่นๆนี่เนาะบาดนี่มองที่นาดินพังนั่น นี่ข่อยย่างมาแตะพูนน่ะพุ่นน่ะโน่นพุ่นบาดนี่มองนี่เห็นบ่ ใส่งานบ่ได้นี่ก็ย่าไปพูน นี่บ่ได้ใส่ประโยชน์เลยพี่น้องนี่ล่ะข้อเสีย มันก็ได้เก็บเห็ดอยู่ได้ย่างได้เซินอยู่แต่ว่ามันเฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์อื่นเนาะพี่น้องเนาะ ถือเลขก่อนเด้อเขาสิได้ย้ายบ้าน <laughs> บ่มีเงินดอก บ่มีเงินสร้างซ่อมแซมอีหยัง ดัดแปลงให้มันสวยขึ้นไม่มีเงิน ก็อยู่ไปก่อนนะทนอยู่ไปก่อนถูกหวยมาหลายแล้วฉันจะ บูรณะแล้วก็ขาย มันก็บ่ถือกันติไม่ใช่ไม่ซื้อได้อพี่น้องซื้อตลอดบ่ถือแหม อืม ซื้อตลอด แต่กลับมาเมืองไทยนี่บ้านได้ซื้อ สองอาทิตย์แล้ว สามอาทิตย์เออสองอาทิตย์แล้วเนาะแม่นอยู่ นี่ข่อยเอาอันอาหารมาให้สัตว์ บ่ถือเลข บาทนี้ก็สิ เมื่อวานนอนกลางเว้นนอนกลางวันนะ ไม่ได้ฝันไม่ได้ฝนหรอกแต่ว่าคิดตื่นขึ้นมาโอ้ยซื้อหวยกันน่าว่าสันเพราะว่าเอาเก็บใบลอตเตอรี่มาไว้เยอะซื้อเอาเอามาเป็น แหนบบักหลาย เดี๋ยวข่อยจะเอาไว้จะเขียนหวยข่อยตื่นขึ้นข่อยเขียนหวยได้เลย แต่เขาเปลี่ยนราคามันแพงขึ้นเด้ อืม ก็จะซื้อให้น้อยลงก็เอาเอาเอาแค่ว่าลุ้นเฉยๆเนี่ยนะ เห็นอันนั้นดอกใหญ่ขึ้นมาเรื่อยละนั่น บานเจิงเวิง เอา โอ้ย มีแห้งแต่ละบานได้เลาะปลา ก่อนสินอนก็จะนอนบ่หลับ อืมเหมือนปานใดก็ได้เลาะ เข้าป่า เอาเห็ดพวกนี้สิไปแกงใส่หน่อไม้กันนะ เติมกัน